Mellow Podcasts. Mellow Music Release.
มาแล้วปรบมือต้อนรับกัปตัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วิดวิวมาก
สวัสดีกัปตันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็แน่นอนเริ่มกันอย่างนี้ให้กัปตันทักทายเลยแฟนๆของ
อืม
Mellow 975 นะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมกัปตันชลธรนะครับศิลปินจากนาดาวมิวสิกครับสวัสดีแฟนๆชาวเม้โลด้วยนะครับ
เย
วิดวิวมากเลยอ่ะ
นี่โอ้ยทำเสียงสอง
คือแบบปกติคุยกับคิวก็เสียงปกติเนาะ
เจ๋งไง
กัปตันเป็นยังไงบ้าง เปลี่ยนทุกอย่างคือเปลี่ยน
<laughs> อะไรเหยียบคอหอยอะพี่ <laughs> อะไรเหยียบคอหอยวะ
<laughs> เหยียบอ้อย ลักษณะมันหายใจไม่ออกเลยทีเดียว
นะครับเอาตอนนี้เรา on air กันทั้งทางวิทยุเนาะ Mellow 975 เองแล้วก็ Facebook Live ด้วย Mellow 975 ใครอยากเห็นหน้าเข้ามาทางไลฟ์เลย
อืม เข้ามาส่องได้เลยฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วนะครับ
ช่วงนี้เห็นว่านาดาวปล่อยซิงเกิลออกมารัวๆเลยล่าสุดเราเพิ่งสัมภาษณ์นาน่าไป
จริงอ๋อเร็วๆนี้เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเอง
ครับ
นั่นสิตอนนี้หันมาจับไมค์ร้องเพลงปกติก็จะเห็นกัปตันอยู่ในแวดวงของการทำการแสดงอะ
ใช่ ครับผม
แล้วรู้ตัวได้ยังไงว่าฉันเป็นคนชอบร้องเพลง
จริงๆผมปล่อยเพลง มีซิงเกิลของตัวเองมาแบบหลายเพลงแล้วอยู่เหมือนกัน
อืม เหรอ
พวกประกอบซีรีส์บ้างหรือว่าเพลงแบบโปรเจกต์ต่างๆบ้างแต่ว่าวันนี้ก็มาเป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาปล่อยในฐานะใหม่ในฐานะศิลปินนาดาวมิวสิกครับ
อ๋อ อ
โอ้โห
ืม
ใช่ครับ
นะฮะ
เราไปร้องรู้ได้ยังไงว่าตัวเองร้องเพลงเพราะอะ
จริงๆรู้สึกว่าจริงๆเป็นคนที่แบบมีปมกับเรื่องร้องเพลงเหมือนกันรู้สึกว่าร้องเพลงไม่เพอ
เออ
แต่ว่าก็คือซ้อมแล้วก็เรียนมาตลอดแบบ5 ปีแล้วที่แบบเรียนมาครับ5
อืม
จริงเหรอคือ
ปีก็แบบพัฒนามาเรื่อย
รู้ เออก็คิดว่าวันหนึ่งจะต้องมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแหละ
ๆก็ใช่ครับก็คืออยากจริงๆชอบเวลาฟังเพลงแบบพวกฝรั่งร้องอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า
อืม
อืม
ทำไมเขามีแบบ inspiration ให้พวกเราจังเลยอะวัน
ครับ
อ๋อ
เราก็เลยแบบมีความฝันว่าวันหนึ่งเราอยากจะเป็น inspire ให้แบบคนคนอื่นได้บ้างอะไรเงี้ย
นะครับ
ชอบใครชอบใครศิลปินอะ
โหผมชอบแบบ ชอบส่วนมากเป็นทางไหนเหรอถ้าเกิด
ทางไหน เออ
ผมจะชอบ แจ๊ส R&B คลาสสิก
อ๋อ อ่าโอ้ไปทางนั้นเลยนะคลาสสิกคือแบบระดับสูงเลย
อะไรพวกนั้นโอดี้ ใช่ไอ้นั้นเอาไว้ฟังอย่างเดียว
นะ
เออเออ
ครับ แล้วเนี่ยในที่สุดหลังจากฝึกมาด้วยออกมาเป็นซิงเกิลนี้ที่ชื่อว่าคุยไปก่อน
<laughs> ใช่ครับ
คุยอะไรคุยกับใครคุยยังไง
คุยกับใคร
คุยไปก่อน
ไหนเล่าสิคุยกับใคร
ทำไมคุยไปก่อน
คุยที่ไหนคุยเมื่อไหร่ฮะ
คุยไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คุณเป็นอะไรเป็นภรรยาหรืออะไร
หึงเสมือนเป็นเมียเขาเลยอ่ะสรุปคุยกับใครเล่ามาสิ
เออจริงๆคือเริ่มแรกเหมือนทางพี่เขาก็ถามแล้วว่าแบบอยากทำเพลงแนวไหนอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็อย่างที่บอกไปเราชอบเพลงเก่า
อืม
เราก็ต้องมานั่งคัดอีกว่า เก่าเนี่ยมันเก่าช่วงไหน 70 80 90
อืมอืม อืม
อืม
แนวไหนอีก
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า 70 80 มันมีแบบมันมีกลุ่มในบ้านเรามีคนทำมาแล้วอะ90ล่ะ
อืม
90 มีใครมั่ง
อืม
ไม่ค่อยมีว่ะ
อ่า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 
ลองมาดู 90 กันไหมเพราะว่าตัวเองก็เกิด
เออเออ
90
อืม
เออ
แล้วเรารู้สึกว่าตอนที่เราเกิดอะ
อืม
เรายังฟังเพลงพวกนั้นไม่ทัน
อ่
อ่า
เราจะเริ่มฟังพวกแบบ
า
20 ขึ้นแล้วจะเป็นพวกแบบล็อกนิดนึง
อ่า เป็นวัยรุ่นยุค 2000 ไง
อ่า alternative อ
ใช่ก็
เออ
เจอจะเป็นช่
่า
วงแบบ Big Ass Body Slam อะไรที่แบบ
อ่าอ่า
อ่าอ่า
ล็อกๆหน่อยแต่ว่า
อ่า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 
เอา 90 เราหายไปไหนอะพวกแบบ เจมส์เรืองศักดิ์อะไรเงี้ยไปไหนวะ
<laughs> ตอนนี้ก็มีลูกมีภรรยาแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
เออเออเออ
เออเออ
เราก็เลยลอง 90 กันดีกว่า
เออ
แล้วทีนี้พอมาเรื่องของแบบเนื้อเพลงต่างๆเมโลดี้ต่างๆเราก็ได้พี่แอมกับพี่โฟ
อ่า
อืม
425
ใช่โฟร์ทไฟพี่แอมเขาเป็น
อืม
คนที่เขียนเนื้อเพลงมาอย่างโลมาพิชปานาน่าก็พี่แอมก็เป็นคนทำ
อืม
อ่า
อืม
ใช่ครับแล้วก็มาช่วยกันแล้วก็เหมือนกับสัมภาษณ์ไปแล้วพี่แอมก็คงเห็นแหละว่าส่วนมากเรื่องที่เราจะเล่าได้มันเป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งความรักผมรู้สึกว่าบอกรักอะไรเงี้ยมันเบื่อไปแล้วอ่ะ มันเยอะไปแล้วอ่ะ
เออ
เราลองหา situation ใหม่ของแบบช่วงนั้นไหมมีอะไรมั่งอ่ะ
เออ
อืม
คุยไปก่อน
เออคุยคุยไปก่อน
คุยไปก่อนลองคุยไปก่อน
เออเดี๋ยวคลิกแล้วมันก็ใช่เองอ่ะ
อ่
เออเออ
คุยไปก่อนคนเรามันต้องมี
า moment นั้น
เออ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 
moment นั้นแต่ยังไม่มีใครไม่ค่อยมีใครมาเล่า
อ่า
moment ก่อนที่แบบเฝ้ารออะไรเงี้ย
อ่า
เราก็เลยเกิดเป็นเพลงนี้ฮะคุยไปก่อนเผื่อวันนึงเธอจะได้รู้จักเรา
อ๋อก็คือเก็บ
อ่า
spare ไว้แหละแต่ไม่ได้แปลว่าคุยคนเดียว
เนี่ยเราเนี่ย
เอ้า
เอาชีวิตสมัยสาวๆมาเล่า
โทษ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 แต่ว่าเสน่ห์ของเพลง
<laughs>
90 อย่างหนึ่งคือมันฟังง่ายด้วยเมโลดี้ที่มันง่ายเนื้อร้องที่มันส่งตรงเข้าไปถึงอย่างนี้ไงเออ
ป๊อป อ่า
ใช่ครับ
นะครับอันใน
นะ
part ของดนตรีดีกว่าอย่างที่บอกว่าได้พี่โฟ25 Hours มาดูแลเป็นยังไงบ้างกับการทำงานกับพี่โฟ
ใช่ครับ พี่โฟก็เป็นคนเก่งนะเขา produce เพลงอะไรเงี้ยเวลาเขาคิดเมโลดี้หรือว่าทำอะไรเนี่ย
อืม
อืม
หัวเขามันจะแบบลื่นไหลมากเลยแล้วรู้สึกว่าtaste พี่แม่งโหดว่ะ
อืม
taste พี่แม่งดีจริงเหมือนพี่เบลก็แบบตั้งแต่ชวนพี่โฟมาตอนแรกผมก็แบบคิดว่ามือกีตาร์ 25 เอาเนี่ยมันก็คงแบบเป็นแนวพี่แหลมเอาวะ
อ่า
อ่าอ่า
เออเออ
เป็นแนวแบบล็อกนิดนึง
อ่าอ่า
แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยใช่ป่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้
เออก็รู้ว่าเขาเป็นนักดนตรีเออ
ก็รู้แหละก็คือแบบ25 เอาก็แบบสูงไว้ก่อนสูงไว้ก่อน
เออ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 
ใช่แล้วก็คือแบบก็เพิ่งรู้ว่าพี่เขาก็เคยแบบ produce มาตั้งนานตั้งแต่ชาติปาง
อืมอืม
เออ
ก่อนแล้วว่าเขาเป็น
อืมอืม
ชาติก่อน
โปรดิวเซอร์
โอ้โหมาไกลนะ
ก็ไม่ขนาดนั้น
เออ
<laughs> แต่ produce มาเยอะ
ใช่ครับ
produce มาเยอะ
เออ
นะ
ใช่แล้วก็เหมือนพี่เขาก็เริ่มมา produce เพลงช่วงหลังๆนี้แล้วรู้สึกว่าเพลงเขาแบบ พี่เขา taste อะไรต่างๆคือแบบเข้ากับพวกเราครับ
อืมอืม
เออเออแล้วเรื่องดนตรี sound ดนตรีเราดีไซน์อะไรเข้าไปให้มันพิเศษขึ้นไหม
sound ดนตรีเหรอจริงๆผมก็มีแบบ ตอนแรกก็มีแบบโซโล่อย่างเงี้ยมันก็ยังแบบไม่แน่นพอฟังอะไรเงี้ยพอพี่โฟก็เริ่มไปหาแบบมือคีย์บอร์ดเงี้ยที่เขารู้จักแล้วก็มาแบบ
อืม
อืม
บอกว่าใส่ไปเลยใส่ไปก่อนคอนเซปต์อย่าเพิ่งสนใจ
เออ
คิดอะไรได้มือคีย์บอร์ดใส่ไปก่อนเลย
เออแต่เพลงยุค90เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอัดเครื่องดนตรีลงไปเยอะมากนะ
เขาจะอัดแบบ auto-tune อัดคอรัสซะเยอะมากกว่า
อ่ะใช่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 เราอะคิดถึงเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยอันนั้นน่ะคือ90ที่แท้ทรูเลยแบบยุคพริกขี้หนูยุคอะไรอย่างนั้นน่ะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
จะมีคอรัสเยอะมากเชื่อป่ะตอนเด็กๆอ่ะพี่โคตรใฝ่ฝันเลยเว้ยโตขึ้นเนี่ยอยากเป็นคอรัส
ครับ
จริงเหรอ
ชอบความฮาฮูฮูฮา
แล้วโตขึ้นมาเป็น
ก็เนี่ยแหละเป็นดีเจเฉย
<laughs>
เนี่ยซิงเกิลต่อไปอยากได้คอรัสโทรหาพี่
เออ
ร้องได้ใช่ไหมฮะ
ฮาฮูฮูฮาแต่ตรงคีย์ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ
เสียงจะประมาณพี่ติ๊กชิโร่
ฮาฮา ชอบมากตรงนี้เออ
<laughs> เอออ้าวไหนๆก็คุยเรื่องเพลงกันมาสักพักนึงแล้วตอนนี้แฟนๆเข้ามาดูกันเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
สักฮุกหนึ่งได้ไหม
อืม
ให้แฟนๆถือว่าเป็นการอ้อนแฟนๆด้วยมองกล้องมองเข้าไปในกล้องด้วย
ได้ ผมขอเวลา
จูน
นึก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จูน
จูนอินเหรอ
นึกเนื้อแป๊บนึง
อ๋อนึกเนื้อ โอ้หนักกว่าจูนอีก
เฮ้ยคุณไปลอกเพลงใครเขามาเนี่ย
โอเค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 
เออ
ตึงตึงเป็นได้เพียงคนคุยไกลๆทำได้ก็เพียงแต่คอยทักคนที่คอยห่วงใย ก็ไม่ใช่คนที่เธอรัก คุยกันไปก่อนเพื่อวันหนึ่งเธอได้รู้จัก อาจเห็นฉันดีพอ และเปิดโอกาสให้คนคนนี้โอ้
นี
นี่ประมาณ
่
ปรบมือสิจ้ารออะไร
ลุ้นเลย
แฟนคลับคุณเข้ามานะฮะ
ครับ
แม่กลับคิดถึงชาวไนท์ไหม
อืมในแฟนคลับแฟนคลับนายเป็น
อะไรอะอะไรอะ
เนี่ยแฟนคลับคุณแม่กลับแม่กลับ
นาย แฟนคลับนายเป็นนายครับ
อ่า
เออนะกัปตันน่ารักมากมาย
ขอบคุณนะครับ
รอค่ะรอดูนะคะ
ครับผมอ้าว
เข้าไปฟังเพลงไม่ได้2 วันแล้วนะนี่คุณตักบอกมา
เขาเสียงเป็นอย่างนี้เหรอพี่
ไม่เราอ่านตามอารมณ์
<laughs> เออเอาพูดถึง MV หน่อยเป็นยังไงครับ MV
เออ ยังไม่เห็นนะเห็นแค่
MV ยังไม่ปล่อย
เห็น teaser เห็น teaser
teaser ใช่
teaser MV คือได้พี่วันกับพี่แววเป็นคนที่ทำเรื่อง Great Men Academy ครับเป็นผู้กำกับ
อืม
อ๋อ
ที่นาดาวครับผมก็
ค่ะ
เหมือนตอนแรกคุยกันคิดว่าทำเรื่องอะไรดีอะผมรู้สึกว่าการเล่น MV มันแบบ มันต้องหาอะไรใหม่ๆบ้างแล้วอะ
อืม
ซึ่งผมก็มีตัวละครหลักเป็นผมกับแมวหนึ่งตัวครับ
อืม
เฮ้ย
มีแมว
นางเอกเป็นแมวอย่างเงี้ยเหรอ
อุ้ย สัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงนี่มันถ่ายยากมากอะนะคุณ
โหผมถ่ายกับแมวผมบอกเลยว่าแบบ ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกัน
เออ
ครับ
ยาก
เลี้ยงแมวแล้วป่ะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เลี้ยงแมวครับ
เออ
ไม่เคยแบบจริงๆไม่เคยเล่นกับแมวคือแบบมีแต่แบบเดินผ่านแล้วก็แมวก็ชอบมานั่งนั่งมองอย่างเงี้ยผมก็แบบเข้าไปใกล้ๆอะไรประมาณนั้นมากกว่า
อืม แต่ก็อยู่กับน้องได้
คือจริงๆว่าจริงๆผมเล่นกับหมามาบ้างแต่การเล่นเหมือนแมวมันก็ค่อนข้างที่จะแบบต้องปรับอะไรนิดหน่อยเพราะว่า
อืม
อืมอืม
มันไม่ได้เหมือนหมาที่ว่าเล่นกับเราตลอดเวลา
เขาต่างกันเลยนะ nature เขาอะความ
ใช่
เขาไม่ค่อยสนใจเรา
แมวเขาจะเชิดห้าเชิดสิบนิดนึงอะเออ
เออ
แมวเขาก็จะมีแบบ เหมือนมีโลกส่วนตัวมีอะไรเราก็ต้องค่อยๆที่จะแบบทำความเข้าใจกับเขา
เออ ถ่ายยากมะ
ยากครับ <laughs> ยากครับ
<laughs> เออ เออแล้วก็เก็บแมวแล้วก็เก็บกัปตันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีโดนข่วนมีน้องรังแกบ้างป่ะเออ
มีโดนข่วนแต่ว่าจริงๆเหมือนช่วงแรกๆน้องก็เหมือนแบบคึกนิดนึงแหละครับแต่ว่าพอช่วงหลังๆมันก็จะมีบ้างแหละที่แอบไปมุดตามใต้ตู้อะไรเงี้ยก็ต้อง
เออ
เออเออ
รอให้เขาแบบมีอารมณ์นิดนึง
เออก็ต้องเดินมาโอ้โหแต่
เออเออนี่เราพูดถึงแต่แมวนะ
พูดแมวพูดแมวอยู่
MV นี่มีนางเอกหรือเปล่าหรือว่ามีแต่แมว
เออนั่นเด็
มีต้องรอติดตาม
อ่าไม่
โอ้โห
ต้องรอติดตาม
บอกด้วย
อยากดูมากเลยอ่ะเรา search
ก็บอกแล้วตามสไตล์นาดาวมันไม่มีอะไร
เออ
เออ
ที่แบบง่ายๆหรอกฮะ
เออ
ครับดูกันได้วันนี้นะครับ
เออเออเออ
วันนี้ครับที่ YouTube นาดาวมิวสิกครับเวลา1 ทุ่มนะครับ
หนึ่งทุ่มตรงปล่อยพร้อม
หนึ่งทุ่ม
1 ทุ่มตรงปล่อยพร้อมกันเลยครับ
กัน ทั่วโลกเลยทีเดียว
ใช่ครับ
อยากดูก็ไปตามดูได้เลยนะฮะ
เออ
ก่อนหน้านี้ เมื่อช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกัปตันถูกพูดถึงเยอะมาก
ครับ
ครับผม
เริ่มใจตุ้มต่อมแล้วพูดถึงเรื่องแล้ว
อุ๊ยอันไหนอ่ะ
เลือดข้นคนจา
โอเค
อ่า
โอเคโอเค
งโอ้โห
อ่าอ่า
เออเนี่ยดูแฟนคลับก่อนแฟนคลับที่พิมพ์บอกว่าไงบ้างเลือดข้นคนจาง
เออ
ครับ
เรื่องกางเกง
เก่ง
เป็นนักสืบใช่ไหมเรา
เออ กางเกงเอากางเกงไปซ่อนไว้ที่ไหน
ๆถังขยะ
นั่นไง นั่นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่เอาไปทิ้งแม่เอาไป
ไม่ใช่เอาไปทิ้ง
เออ
แล้วเราเอาไป
ผม
เออ
เก็บไว้ไงเออนั่นไง
ไปเก็บ แล้วผมไปซ่อนที่ไหนวะผมลืมไปแล้ว
<laughs> โอ้ยตายแล้ว
ณตอนนั้นนะ feedback ค่อนข้างดีมาก
ครับ
เราเป็นยังไงบ้างคะกับการออกไปเจอผู้คนแล้วแบบทุกคนต้องถามแน่เลยว่าอะไรยังไงเพราะว่าตอนนั้นนะเห็นว่าพี่กบอะขึ้นโพสต์ใน IG ส่วนตัวเลยอะว่าใครฆ่าประเสริฐพี่กบเองก็ยังไม่รู้ณตอนนั้นอะ
อืมอืม ครับ
คือจริงๆไม่มีใครรู้นะ
เออ
อืม
ผมเองก็ไม่รู้
เอามารู้ตอนจบทีเดียวพร้อมกัน
ใช่ครับเพราะว่าพี่
เขาปิดไว้
ยงเขียนบทค่อนข้างที่จะไม่เสร็จ
<laughs> เดี๋ยวอันนี้คือเอาเรื่องจริงมาล้อเล่น
ฮะ อ้าว
มันเป็นกิมมิคของมัน
ไม่ได้พูดแบบว่าเขาปิดข่าวเหมือนมาเวล
เป็นกิมมิคเป็นกิมมิค
เออ
อะไรอย่างนี้เซ็นสัญญาไม่ให้รู้ห้ามพูด
อันนี้คือวิสัยทัศน์ของ PR แต่อันนี้คือความจริง
เออ โอ้ยตายแล้ว
เออโดนถามเยอะไหมใครฆ่าเยเสิร์ต
เออมีบ้างอะมีบ้างแต่ว่าผมก็แบบโอ้เก็บมันก็ต้องตามสไตล์แหละเก็บไว้ดูอะไรเงี้ย
เออแต่จริงๆอะไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้จริงๆไม่รู้เหมือนกัน
เออเออ
feedback ค่อนข้างดีเลยมาเห็นกัปตันใน
ครับ
look ที่มันดูค่อนข้างดราม่านิดนึง
ใช่
ครับ
อย่างนี้นะก็แบบว่า
ครับผม
happy ได้เห็นในมุมมองแบบนี้บ้างเพราะส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเธอในแบบความสดใสน่ารักอะไรอย่างเงี้
เออเออเ
ย
ไม่
ออพูดอันนี้คือ
ไม่
part นักแสดงแล้วก็อันนี้วันนี้
ครับ
เออ
มาใน part ของนักร้อง
อืม
ใช่ครับ
นะครับแต่ถามกลับไปใน part ของนักแสดงเร็วๆนี้แฟนๆจะมีอะไรให้ติดตามกัน
อืม
ผมเพิ่งไหว้เปิดกล้องไปครับผมเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ของนาดาวครับผม
ครับ
อืม
มีชื่อเรื่องว่า Blackout บาร์ลับไม่มีในโลกครับ
Black Out บาร์
Blackout
Blackout
ลับไม่มีในโลก
ใช่
เล่นเป็นอะไรคะบาร์เทนเดอร์เหรอคะ ให้เล่นเป็นอะไรคะ
จริงๆอ่ะเนื้อเรื่องยังบอกไม่ได้เลยเพราะว่า
เออเออ
เนื้อเรื่องมันสั้นมาก
อ๋อเหรอเหรอ
เพราะว่ายังเขียนไม่เต็ม
เออ
<laughs> เขายังเขียนไม่จบเหมือนกัน
เออเออมันต้องอย่างนี้เ
เออเออ
ใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆมันเป็นแค่เหมือนเรื่องมันเกิดขึ้นในคืนคืนเดียวอ่ะ
ออเออเออ อืม
พองั้นอ่ะมันจะ
อืม
อะไรหลุดไม่ได้เลย
อืม
มันจะค่อนข้างที่จะแบบ specific มาก แต่ว่าบอกได้แค่ว่าแบบมันเป็นซีรีส์ที่มันเป็น vertical มันเป็นแนวตั้งครับสามารถ
อ๋อแนวตั้ง
ดูได้จากโทรศัพท์แบบ
มือถือเท่านั้น
มือจริงๆในเว็บก็ดูได้ครับ
คือดูมือถือแล้วจะรู้สึกไม่รบกวนตาพร้อมพอดี
ใช่แต่ว่า
อ๋ออืม
ดูในมือถือมันก็จะพอดีฟิตจอ
อืมอืม
อืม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 
เลย แล้วก็แบบมันค่อนข้างที่จะมีกิมมิกอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่เราค่อนข้างที่จะตั้งใจกับ production กับการซ้อมของพวกเรามาก
โอ้โอ้น่าสนใจมากนะเพราะส่วนใหญ่
เออแปลกดีเนาะเราไม่เคยดูซีรีส์หรือหนังที่เป็นแนวตั้งเพราะปกติแนวตั้งก็จะเป็นการถ่ายไลฟ์หรืออะไรซะมากกว่า
ที่เป็นแนวตั้งใช่ส่วน อ่ามันจะไม่ได้เห็นเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้น
ใช่ส่วน
อืมอืม
อะ ที่เราดูแนวตั้งล่าสุดก็ TikTok คลิปต่างๆซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวไง
เอออาจารย์ จ้าแม่จ้ะ
เออเออเออ
<laughs> เออนอก
อันนี้น่าสนใจ
แล้วเรามีแสดงกับใครอีกครับในเรื่อง
มีพี่วีครับวิโอเลตมีแพรวหรือว่าส้มส้มโฮโม
อืม
อ่
แล้วมี
อ่
า
พี่โอบนิธิ
า
อ๋อเออเออ
ใช่ครับส่วนผู้กำกับก็จะเป็นพี่ปิงกับพี่เนทคนที่ทำฮอร์โมนครับผม
โอ้น่าสนใจมากเลยอ่ะจะได้ดูเมื่อไหร่คะเนี่ย
โอ้โห
ประมาณต้นปีครับก็อาจจะ
อืม
ยาวนิดนึงเพราะว่ากำลังจะเริ่มเปิดกล้องกันครับผมในเดือนหน้านี้แล้วครับ
อ๋อ อ๋อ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 มี
เออน่าสนใจ
อีกไหมมีอีกไหมมีผลงานอีกไหม
ไอ้นะฮะ รอเขาติดต่อมาครับ
เออเออเอออ่ะถามคำถามสนุกสนุกดีกว่าตอนนี้นาดาวมิวสิกก็ผลิตศิลปินออกมาเยอะ
เออเหมือนของานตรงนี้เลยเออ
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าให้เลือก featuring กับศิลปินในนาดาวมิวสิกได้หนึ่งคน
อืม
เราเลือกใคร
ผมอยาก featuring เหรออยาก อยาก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  feat กับ ใครดีวะ
อุ้ยเลือกยากอ่ะ
พี่เบลพี่เบลอะพี่เบลให้ต้นสังกัดเลยเออพี่เบลสุพลเออ
เออพี่เบล พี่เบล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 
อ่า
งานเพลงเขาเยอะไง
เพลงเขาเยอะเพลงเขาเยอะ
นี่เออ เออ
เออฝากบอกพี่เบลด้วยว่าชอบที่พี่เบลไป
ใช่
feat กับพี่หนึ่งมากหนึ่ง ETC
อ่า
เออดีมากเลย
ครับเออเออนะ
ไอ้นี่แฟนคลับคุณบอกว่ากัปตัน Beautiful Love from International Fan
ครับผม
อ่า
โอ้ international fan เลยเหรอ
นี่ทักทายเขาหน่อยทักทายเขาหน่อย
สุดยอด
Hello hello guys
Hello hello
เอ อ
เออ เออ
nice to see you here
เออนั่นแหละเราอ่านชื่อเขาไม่ออก
อืม ครับผม
อ่าอ่าอ่าทักทายเข้ามาเยอะมากเลยนะครับอ้าวยังไงก็แล้วแต่
so sorry มากๆนะฮะ อ่ะอย่าแกงเบื้องหลังจ้ะอย่าแกงเบื้องหลังอันนี้แฟนคลับคุณทักมาเยอะมากอยากดูแล้วรักนะชลธรเราดู MV คิดถึงกับเงี้ย
ขอบคุณครับ
แฟนคลับเยอะมากเลยนะ
กับน่ารักเพราะมาก
เอออ่ะไหนๆแฟนเยอะขนาดนี้ให้ฝากแล้วกันผลงานที่แฟนๆจะได้ติดตามทั้งซิงเกิลนี้แล้วก็ผลงานอื่นๆด้วย
ฮะ ค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับผมตอนนี้นะครับซิงเกิลแรกของผมกับนาดาวมิวสิกนะครับคุยไปก่อนหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษมีชื่อว่า Take Your Time ครับผมก็สามารถติดตามได้ทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับ
กับเพลงนี้คุยไปก่อนวันนี้ขอบคุณกัปตันมากๆค่
ขอบคุณนะครับขอบคุณค
ขอบคุณนะครับ
ะ
รับ
Mellow Music Release.